โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็อยู่กับเกม Line Ranger นะฮะในเวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชันที่ 4.8.0 นะครับ
No, I'm not alone. I know I'm not alone.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่น Line Ranger แล้วก็ผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมาอัปเกรด Ranger นะครับจาก Ranger ธรรมดานะครับขึ้นเป็น Ranger แบบขั้นสูงสุดหรือว่าขึ้นเป็นร่าง Ultra นะครับผมก็ โดยผมจะอัพไอตัวนี้นะครับ Brown Con หรือว่า Con Brown นะครับขึ้นเป็น ตัวนี้นะครับบาร์บิคิว brown นะครับซึ่งผมติดใจตรง skill มันนะฮะมันดีจริงๆนะฮะคือมัน ยังไงอ่ะมันช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับเวลาเราเล่นสายยื้อนะครับผมก็จะมาอัพตัวนี้นะครับขึ้นเป็น8ดาวร่าง Ultra นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผม ก็ดูๆไปพร้อมๆกันเลยนะ ก็กดมาที่ชนิดพิเศษนะครับผมก็เก็บกบ8ดาวไว้เผื่อแล้วนะครับผม ก็อัพไปเลยนะ ตัวนี้ก็ได้มานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำสักทีนะครับ ก็ยังไงอ่ะ แบบ นั่นแหละก็รอดูไปก่อนนะฮะว่าตัวมันจะเป็นยังไงตัวใหม่มาจะโหดอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ว่ากบ8ดาวมันเหลือเยอะนะครับผมก็เลยเอามาใส่ให้ตัวนี้แทนดีกว่านะฮะ ดูท่าแล้วมันน่าจะดีนะครับผมก็มีเยอะแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำนะเพราะว่าแต่ก่อนเล่นสายอัดป้อมนะเลยไม่ค่อยได้ทำตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันช่วยในสายยื้อนะครับผม ก็มาดูในร่าง8ดาวธรรมดาก่อนนะครับตัวนี้ ก็โจมตีอยู่ที่ 730,000นะถ้าบวกเกียร์ผมไปนะ ถ้าไม่นับเกียร์ก็โจมตีอยู่ที่ 230,000นะถ้าเป็นเกียร์ผมใส่เกียร์ไปก็บวกกันก็ประมาณ900,000เกือบ1ล้านนะใช่เลย 900,000 เกือบ1ล้าน นั่นแหละครับผมสุดยอดจริงๆนะก็จะมาเลื่อนขึ้นเป็นร่างนี้8ดาวบาร์บิคิว brown นะครับจากคอน brown เป็นบาร์บิคิว brown นะครับ มาฮะเริ่มกันเลยนะครับ ก็ใช้เงินในการอัปเกรดนะฮะประมาณ ไม่ใช่ประมาณนี่ใช้เงินอัปเกรด 1,276,200 นะครับก็ เริ่มเลยนะเงินผมก็เหลือน้อยแล้วแหละ อัพเกียร์ไปโอ้โหแบบใช้เยอะจริงๆนะครับตอนนี้ก็ได้มาเป็น8ดาวร่าง Ultra แล้วนะครับหรือว่าร่าง Ultra นั่นเองนะมันอ่านได้หลายอย่างนะผมก็ไม่รู้นะว่าจะอ่านยังไงดีก็เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผม ก็อัปเกรดใส่นะครับเอากบ7ดาวธรรมดานะฮะเป็นไม่ใช่ซูเปอร์นะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ลีโอนาร์ดนะครับมันไม่ใช่ ซูเปอร์ลีโอนาร์ดนะครับผม ก็ได้อยู่นะ เฮ้ยเกือบกดผิดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าผมว่างนะฮะเดี๋ยวจะเอามารีวิวแล้วก็ทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะหลายคนอาจจะ มีแล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่มีนะครับ ผมก็มีอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำเท่านั้นนั่นเองนะครับผมก็ยินดีต้อนรับสมาชิกของผมนะครับ ก็คือ บาร์บีคิว brown นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ตัวนี้ skill ใช้ได้เลยนะฮะ skill ที่2เนี่ย จริงๆเลยนะฮะ พลังโจมตีห้ามใช้ทักษะนะฮะ แล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูอีก โอ้โหศัตรูนี้หลบหลีกไม่ได้แน่นอนตายอย่างเดียวนะฮะ แชมเปญผมนี่ยิงอย่างเดียวเลยนะ เนี่ยแชมเปญที่มีอยู่5ตัวนะครับผม แล้วก็7ดาวอีก2ตัวเป็น7เนี่ยยิงรัวๆนะฮะนั่นแหละนะครับผม อยากได้อีกตัวหนึ่งนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจสสิก้านะตัวเจสสิก้ามหาปุโรหิต ผมยังไม่ได้ตัวนั้นเลยนะ ผมอยากได้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับในตาหน้านะครับว่า ผมจะทำตัวไหนอีกนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมก็อย่าเพิ่งปิดนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าผมเอากบ 8 ดาวมาจากไหนใช่ไหมครับ ผมก็ขอตอบไปเลยแล้วกันนะครับ ผมเอามาจากร้านค้านะครับ ซึ่งก็ เก็บเพชร PVP นะครับ มันจะขายในราคา 180,000 นะ นั่นแหละครับ ก็เก็บเงินซื้อนะฮะไม่ใช่เก็บเงินเก็บเพชรซื้อนะฮะเพชร PVP เพชรอารีนาแล้วก็เพชรกิวนะฮะเนี่ยนะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ขายนะ ในตลาดของผมหรือว่าในร้านค้าผมมันยังเป็น7ดาวอยู่นะครับ ถ้าใครจะใช้เพชรลีตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้5เพชรลีอาจจะเจอ8ดาวหรือว่าอาจจะไม่เจอก็ได้นะครับ ผมก็สุดท้ายนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ อาจจะเป็นคลิปในการทำอะไรก็ได้ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ